สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำปุ๋ยกันนะคะ ปุ๋ยที่บำรุงพืชผัก ให้มีความเขียว แล้วก็ติดดอกออกผลนะคะ เป็นอย่างดีเลย จะมีไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่เนี่ยมีโปรตีนนะคะ แล้วก็เปลือกไข่เนี่ยก็จะมีแคลเซียม มีแมกนีเซียม โอ้ มีแร่ธาตุต่างๆมากมาย อันที่สอง อย่างที่สองก็จะเป็นกะปินะคะ กะปิเนี่ย เออก็จะมีสารไคโตซานนะคะ ที่ทำมาจากเปลือกกุ้ง เปลือกหอย กระดองปู มีประโยชน์นะคะเนี่ยช่วยทำให้พืชเนี่ยแข็งแรง แล้วก็โตไว ติดดอกออกผลได้ดี อันอย่างที่สามก็คือเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับพืชเนี่ยให้มีใบเขียวงดงามนะคะ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ต่อไปก็จะเป็นผงชูรสนะคะ ผงมีกรดอะมิโนนะคะ ทำให้พืชเนี่ยสามารถดูดซึมแล้วก็นำไปใช้ได้เลย ช่วยในการเรื่องกระตุ้นดอกเช่นกันนะคะ อืม อันนี้นะคะเป็นนมจืดนะคะ นมจืดเนี่ยกล่องเล็กนะคะ เพราะว่าเผอิญมีกล่องเล็กนะ ถ้าใครมีกล่องใหญ่ก็ใช้กล่องใหญ่ได้นะคะ นมจืดนี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยให้พืชเนี่ยเขียว อันนี้ก็คือเป็นน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวเนี่ยเราหลังจากที่เราหุงข้าวแล้วเนี่ย มันก็จะมีน้ำซาวข้าวตรงนี้ น้ำซาวข้าวเนี่ยก็มีประโยชน์นะคะ มาดูวิธีขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ เป็นวิธีการง่ายๆค่ะ เราก็จะตอกไข่ก่อนนะคะ ตอกไข่กันเลยนะคะ เปลือกไข่นี่ก็อย่าทิ้งนะคะ เปลือกไข่เนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บนะคะ ไว้ใส่ต้นไม้นะคะ ไว้ใส่ทีหลังนะคะ เราก็จะตีไข่นะคะ แล้วเราก็จะใส่อันต่อไปก็คือ กะปินะคะ กะปิเราใส่หนึ่งช้อนนะคะ ไข่เราใส่หนึ่งใบนะคะ อืม เราก็ละลายกะปินะคะ อืม ให้มันละลายกันก่อนนะคะ กะปิค่อนข้างที่จะละลายยากนิดนึง อืม ค่ะ ตอนนี้นะคะ กะปิของเราก็ได้ละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็มาใส่เครื่องดื่มชูกำลังกันเลยค่ะ ใส่เครื่องดื่มชูกำลัง หนึ่งฝานะคะ อืม และก็ใส่ <coughs> ผงชูรส <coughs> ผงชูรสเนี่ยเราใส่ไปหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็คนให้มันละลาย นี้มีสารไคโตซานเป็นอย่างดีเลยนะคะ ทำให้พืชผักเนี่ยเจริญเติบโต มีความเขียว เร่งติดดอกออกผลเป็นอย่างดีเลย เดี๋ยวเราทำกันเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าพริกที่ปลูกเอาไว้เนี่ย โดยใช้ปุ๋ยสูตรนี้ จะดก แล้วก็ งามขนาดไหนนะคะ อ่า อันต่อไปนะคะ เรามีนมจืดนะคะวันนี้ โอเค เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คนส่วนผสม เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยสามารถ เอ่อ ถ้าเป็นการฉีดพ่นทางใบเนี่ย เราก็จะฉีด สัปดาห์ละ สองครั้งก็ได้นะคะ สองถึงสาม ครั้งได้เลย เป็นที่เป็นผักใบผัก ประเภทกินใบ อย่างเช่นผักคะน้ากวางตุ้งอะไรอย่างเงี้ย จะทำให้พืชหวานกรอบนะคะ แล้วก็พืชเขียวงามด้วยค่ะ อ่า เสร็จกันแล้วนะคะ ซาวข้าวนะคะ ซึ่งมีอยู่เล็กน้อยเนี่ย ผสมกับน้ำเปล่านะคะ ในการฉีดพ่นทางใบให้กับพืชผัก พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เอ่อ ปุ๋ยที่เราทำไว้นะคะ ใส่ลงไป สองช้อน สองช้อนโต๊ะนะคะ เขย่าให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะไป พาไปฉีดพ่นกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราพามาฉีดพ่นกันเลยนะคะ ดูต้นพริกของเราสิคะ งามขนาดไหนเนี่ย โอ้โห เม็ดพริกเต็มไปหมดเลย เนี่ย ดอกก็ยังมีอยู่เลยนะคะเนี่ย อืม งามจริงๆค่ะ อันนี้เป็นมะเขือนะคะ มะเขือกำลังติดดอกออกผลเลยค่ะเนี่ย ขนาดปลูกอยู่ในถุงเลยนะคะเนี่ย จะฉีดพ่นในช่วงเช้าก็ได้นะคะ หรือจะฉีดพ่นในช่วงเย็น ก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ตอนนี้ก็ขอที่จะ ไปฉีดพ่นต่อนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ